สวัสดีชาว xshot ทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับก็มาอยู่ใน xshot Server จีนครับ ผมมาพร้อมกับ มีดหมุนนะครับ ผมเป็น skin น่าจะตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ก่อนเข้าเกมมาผมก็ไม่ได้เช็คนะครับ skin ตัวใหม่ก็จะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ กดลงเล่นคนเดียวนะครับ ซึ่งถ้าด่าน Fear นะครับ พูดถึงมีดหมุนเราก็ต้องเอามาเล่นด่าน Fear ใช่ไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรายืนครบ4มุมมันสามารถที่จะ ทำ bug ข้ามด่านได้นะครับ แต่ว่า กับเซิร์ฟเวอร์จีนผมไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนแรกว่าจะลองเล่นด่านอื่นนะครับ แต่ว่านึกๆแล้ว ผมก็นึกออกแค่Fear นี่แหละนะครับ ตะกี้หน้าจอพับโทษทีนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ความแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ damage 500 กว่า เผลอๆใช้มีดทั้งเกมก็ยังไหวนะครับ โอเค เราจะยืนตรงไหนดี ให้มันทั่วถึง น่าจะแค่ริมๆก็พอแล้ว เพราะว่ามันมีไอพายุหมุนๆลูกเล็ก คอยตามกระจายไปทั่ว map อยู่นะครับ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะได้ แรงเหมือนกันนะครับ นี่ข้ามด่านได้สบายๆนะครับ ไม่รู้เฉพาะ win นี้หรือเปล่า อุ้ยข้ามอีกแล้ว โอ้โหทำไมมันข้ามได้อย่างนี้เลยวะ ข้ามได้โคตรเยอะอะ แต่อย่างว่าเซิร์ฟเวอร์จีนมันปล่อยมอนออกมาไม่เหมือนกับไทยใช่ปะ ช่วงพักหลังๆกันเนาะ ต้นๆก็แบบว่าน่าจะคล้ายๆกันหมดตัวเขียวนี่ต้องลุยเองละ ตัวเขียวต้องลุยเอง นะครับ พายุลูกไฟทำงานหน่อย ทำงานทั่วถึงนะครับ โอเคแล้วก็ ริมกำแพงครับ ยืนต่อครับหมุนไป เดี๋ยวนะเอา กำลังจะวิ่งไปหาเลยโอเคไม่เป็นไรดีแล้ว ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะเน้นยืนอยู่ที่เดิมแล้วกัน สบายๆบอกเลย ใช้มีดอย่างเดียวฆ่าบอสก็ยังได้ เหลือตัวนึงโอเค แต่ยกเว้นตัวเขียวนะครับ ตัวเขียวแม่งจัดการไม่ได้ ต้องวิ่งเข้าไปชนเองแต่ก็ ไม่เป็นไรครับ หมุนไปหมุนไปเรื่อยๆครับ เรียบร้อย ข้ามด่านไปเรื่อยครับ บางด่านก็ข้ามได้บางด่านก็ข้ามไม่ได้ อ่ะอันนี้ถ้าอยู่ข้างบน กลางๆแมปหน่อย เถิบๆมา โอเคโอเค เรียบร้อย รอบที่15มันเป็นบอส ก็งี้เลย เอาบอสเคลียร์อย่างนี้ ชิวๆมีดกูแรงแต่คู่สวยครับ มาที่เดิมเลยประจำชุด ที่จริงอันนี้มันข้ามได้นะ ข้ามได้ปะหุ้ยข้ามได้ว่ะ เย้เก้ข้ามได้เฉย ไม่จำเป็นต้องยืน4มุม4คน อันนี้แค่คนเดียวก็ข้ามได้แหละ ไม่รู้ว่ามีดอื่นทำได้หรือเปล่านะ น่าจะทำได้แหละมั้งเหมือนกันโอ้ข้ามอีกแล้ว แต่รอบ20ไม่น่าจะข้ามได้ พร้อมเป็นรอบบอสเอารอบ19นี่วะ รอบ19เองนึกว่ารอบ20แล้ว เอ๊ะกับผมก็รีบเกินโอเคครับไปฝั่งหนึ่ง โอเค มารอบนี้แหละของจริงครับรอบบอส เราต้องฆ่ามอนเพื่อเรียกบอสนะครับโอเคเรียกมา โอ้โหปั๊มแผนที่มันเลยอะใช้มีดนี้ แต่บอสก็ ถ้าใช้ปืนยิงน่าจะไวกว่า แต่ไม่เป็นไรผมใช้มีดทั้งเกมก็ได้ ปืนเราไม่จำเป็นต้องใช้ แตกดิ แตกดิ ไม่แตกอะโอเคสวยงาม ไปหมุนต่อเนื่องเลยครับ เฮ้ยยืนที่เดิมยืนที่เดิมทันปะ ไม่ทันว่ะไม่เป็นไร ไม่ทันไม่เป็นไรครับ เผื่อมันข้ามด่านไง ที่ผ่านแล้วกระดอง ต้องเคลียร์เอง เราฝากใครเคลียร์ไม่ได้โอเค หมดยัง หมดแล้วแหละเหลือแค่ตัวเล็กๆโอ้ติด slow ติด slow หมุนอีกรอบนึง โอเคประจำจุดครับ ข้ามปะไม่ข้ามว่ะโอเคไม่ข้ามไม่เป็นไร มอนมันน่าจะเยอะ ลงคนเดียวชิวๆกินขนมโอ้โหสบายเล่นเซิร์ฟจีน แล้วประเด็นคือตัวนี้ มีถาวรด้วยนะ skin แจกหรือว่าต้องทำ quest แต่หลักๆน่าจะทำ quest แหละ นะครับ ทำ quest หรือสุ่มก็ไม่รู้นี้ผมไม่แน่ใจ ไม่ใช่เจ้าของ ID ไม่รู้ไม่ทราบ มาทางผมดิ จะเดินตาม bot ผมทำไมวะเนี่ย มาหมุนต่อครับ ต่อเนื่อง มายังไงต่อ ไม่ข้ามว่ะไม่เป็นไร อย่างนี้แหละ ตัวเขียวยังมีอีกเหรอ ขี้เกียจวิ่งไปวิ่งมา เซิร์ฟที่เวลาโดนแล้วมันติด slow นานไงแต่ โอ้โหไม่ เดี๋ยวผมขอวิ่งเข้าจุดผมก่อน ค่อยหมุนค่อยหมุนค่อยปั่น อ่ะเรียกมอนมาเพิ่มอีกอ่ะ ยังเหลืออีกเหรอ เอ้าอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไรเหลือแค่ตัวเดียว เกมก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ24 25เป็นหลังแดงหลังแดงใกล้มือใกล้ตีนสบายๆ ถ้าไหนที่มันไม่ข้ามผมก็จะวิ่งหานะครับ โอเคแม่งเกิดอีกแล้วไอตัวเล็กๆพวกเนี้ย ขยันเกิดเหลือเกิน โอเค ทีนี้ก็เราครับ มาหมุน โอ้ แต้มตอนนี้ผม 980,000 แล้วจะแตะล้านแล้ว มาเหลือแค่บอส สบายๆปั่นใกล้ๆมันแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องเข้าใกล้มาก เดี๋ยวแม่งก็ตาย เจอสไนลูกน้องผมก็ตายแล้วอะ เรียบร้อยครับแตกโห5ตัวเลยว่ะตรงนี้5ตัวเลยเหรอ นะครับแตกไป1ครับนี่อีก2แล้วก็ เอาไปอีก3ครับเคลื่อนที่เร็วได้ไหมโอเคดีนะมี skill สัตว์เลี้ยง มันพอช่วยเคลื่อนที่ได้อยู่โอเคหมุนครับ ข้ามด่านอีกแล้วว่ะแจ็คพอตเฉย27อ่ะ27อ่ะ จัดให้อีกรอบนึงที่27อ่ะ ไม่จัดวะ27มันเกิดข้างบน โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่วิ่งไปหาถึงที่นะ แม่งนี้แหละโอเค จบง่ายเคลียร์เร็ว ไม่ชิบหายแล้วไม่ทัน ไม่เป็นไร หลังแดงมารอบนี้ มาจัดการครับ มีตัวแรง ไปเด เหลือฝั่งนู้น นะตัวเขียวมาเลย วิ่งวิ่งชนชนเอา เรียบร้อยโอเค ทีนี้รอบ29จะเป็นพวกตัวเล็กๆเนาะ โอ้โหน้ำตาจะไหลว่ะไม่ได้ทำคลิปด่านเฟียนานแล้ว นานแบบนานมากๆเลย ลงแต่ด่านพวกใหม่ๆ มา2ตัวโอเค รอบนี้ก็รอบบอลครับ บอลมันเกิดตรงนี้เนาะ เราก็หมุนตรงนี้แหละ เมื่อไหร่จะมีเฟีย40 50 60 <laughs> แต่อนาคตก็ไม่แน่เนาะมันอาจจะทำ ช้ามาก ถ้ารู้ว่าจะช้าขนาดนี้กูใช้ปืนยิงดีกว่า อ่ะเราปล่อยไปครับเราเน้นความ สะดวกสบาย หมุนไปหมุนไป ดูไปดูมากูก็เวียนหัวแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เวียนหรอก ไปครับ แตก แตก นั่นแหละครับผม จบด่านเป็นทางการนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ